สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิวโรงเรือนขนาดหน้ากว้าง 10 ยาว 20 เมตร ความสูงเสาตัวนี้จะสูงอยู่ที่3เมตร50นะฮะ จากฐานจั่วถึงยอดจั่วอีก 2 เมตร รวมกันเป็น5เมตร50เดี๋ยวดูรอบๆโรงกัน โรงหลังนี้จะใช้เป็นมุ้ง 40 นะฮะ แล้วก็จะมีกรุชายล่างด้วยแผ่นพลาสติกเพื่อเป็นแนวกันความชื้น กันวัชพืช เดี๋ยวเราไปดูภายใน ตัวนี้จะเป็นประตูสไลด์ มีตัวกันสาด ตัวนี้ลูกค้าสั่งติดตั้งเพิ่มเติมนะฮะ ภายในโรงก็จะมีพัดลมกวนอากาศ 4 ตัวตั้งหันหน้าเพื่อหมุนวนอากาศภายในโรงเรือน งานประกอบของเราจะใช้เป็นระบบน็อกดาวน์นะฮะลดรอยเชื่อมให้น้อยที่สุด จุดหลักๆที่เชื่อมต่อเราจะใช้ แฮงเกอร์ในการล็อกยึดนะฮะ แนวล่างก็จะเป็นเหล็กกล่องนิ้วครึ่งนิ้วครึ่งยิงด้วย รางอลูมิเนียม เสาจะเป็นเสานิ้วครึ่งจับยึดด้วยรางฮอลโลว์ เราจะเซตเสาของโรงเรือนที่ระยะ 2 เมตร ในการออกแบบของเราจะไม่ยืดระยะเสาให้เกิน 2 เมตรครึ่งเพราะว่าเสามันเป็นจุดเดียวที่ ยึดอยู่กับผืนดิน เราจึงเน้นเสาให้มันเพื่อความแข็งแรง ด้านบนก็จะมีแนวอกไก่อยู่ 3 แนว ยึดด้วยล็อกยึดด้วย ตัวยึดที่เรียกว่าควิกแคมนะครับ พลาสติกเป็นพลาสติก T-Greenhouse 200 ไมครอนนะครับ ตัวนี้มีเป็นสูตรกระจายแสงแล้วก็กันหยดน้ำ ฟังก์ชันการหยดน้ำเนี่ยหมายความว่าด้านในของพลาสติกจะฉากสาร anti-drip เนี่ยไว้ เวลาเกิดความชื้นภายในโรงเรือนไอ้น้ำที่มันจะระเหยขึ้นด้านบน เวลามันเกาะพลาสติกมันก็จะไม่กลั่นตัวลงมาหยดใส่ ใบพืช แต่มันจะวิ่งไหลลงด้านข้างของพลาสติก ซึ่งองค์ประกอบตัวนี้ก็ต้องบวกกับ โค้งของตัวจั่วด้วยนะฮะ จั่วต้องทำองศาทำความโค้งให้เหมาะสม น้ำมันถึงจะไหลลงด้านข้างด้วย แต่ละมุมเราจะมีตัวค้ำ ในโรงนี้ลูกค้ากำลังปรับพื้นที่ปูทรายอยู่นะฮะสำหรับจั่วโรงนี้จะใช้เป็น เหล็กกล่อง1 นิ้ว 2นะครับ แล้วก็ถักด้วยแป๊บกลม 1 นิ้ว ตัวจั่วและเสาต่างๆ สามารถรื้อแยกออกได้เป็นชิ้นๆ ส่วนด้านข้างโรงเรือนเราแนะนำลูกค้าให้เทปูนเป็นแนวไว้ประมาณสัก 80 เซนถึง1 เมตร 50 เพื่อที่ว่าจะได้ กำจัดวัชพืชข้างๆโรงเรือน เพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นจุดที่พวกแมลงต่างๆ เพลี้ยไฟลายแดงเนี่ยมันจะมาอาศัยอยู่ บางทีเราไปเน้นภายในโรงเรือนจนลืมปัจจัยภายนอกว่าตรงเนี้ยมันก็เป็นจุดที่แมลงมันสามารถเพาะพันธุ์อยู่ได้ เราก็จะแนะนำให้ลูกค้าเทปูนเพื่อ ตัดใจเริ่มต้นของการเกิดพวกวัศัตรูพืชพวกนี้นะครับโรงนี้ทำคู่กัน2หลังนะฮะก็ถ้าสนใจ อยากได้โรงเรือนลักษณะนี้แบบนี้คอนเซปต์ประมาณนี้ลองคุยปรึกษากับแอดมินได้เลยครับยินดีให้คำแนะนำครับขอจบรีวิวต่อแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ